สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ค่อนข้างมีประเด็นที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของสกุลเงินปอนด์นะครับ แล้วก็ตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ด้วยนะ เมื่อวานได้ส่งผลต่อตลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้า ถ้าใครนั่งเทรดกันอยู่เมื่อวานนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเงินปอนด์ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของปอนด์เนี่ยถือว่าประกาศออกมาได้ค่อนข้างแย่เลยนะครับนะ สำหรับตัว GDP เดือนต่อเดือนนะครับ ลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครั้งก่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ออกมาแย่กว่าครั้งก่อนแหละ ต่อมานะครับ เป็นแบบไตรมาสต่อไตรมาสบ้างก็ออกมาแย่กว่าครั้งก่อนนะ ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีต่อปีนะครับ ก็แย่กว่า แย่กว่าครั้งก่อนอีกอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง GDP ด้วย เราจะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยออกมาเรียกได้ว่าแย่กว่าครั้งก่อนหมดเลยนะครับ รวมทั้งตัวผลผลิตอุตสาหกรรมด้วยออกมาเพียงลบศูนย์จุด ลบหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ จากครั้งก่อนลบ ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็น ตัวเลขที่สะท้อนว่าสภาวะเศรษฐกิจของปอนด์เนี่ยยังถือว่าแย่อยู่นะครับ หลังจากประสบกับสภาวะสภาวะเงินเฟ้อที่เรียกได้ว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็ตัว บี โอ อี เนี่ยหรือว่าธนาคารกลางของอังกฤษเนี่ยเขาได้คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่ ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยจะขึ้นถึงระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในสิ้นปีนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอตัวเลขมันสูงมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วนะครับ ก็ นักวิเคราะห์หลายหลายคนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนมุมมองการคาดการณ์แล้วว่ามีโอกาสนะครับนะมีโอกาสที่ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยจะแตะระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตัวเลขสองหลักตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เลยนะครับ แล้วก็สาเหตุหลักๆของเงินเฟ้อในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ สาเหตุหลักๆมาจากสงครามที่เกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งมันส่งผลให้ ราคาพลังงานแล้วก็ก๊าซธรรมชาติรวมถึงเชื้อเพลิงเนี่ยสูงขึ้นนะประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับปีก่อนนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเลยส่งผลให้ภาคธุรกิจและภาคบริการเนี่ยต้องรับภาระหรือว่าแบกรับต้นทุน ต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ ก็เลยส่งผลให้ราคาต่างๆเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้สกุลเงินปอนด์อ่อนค่าเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็คือการแข็งค่าขึ้นของ ยู เอส ดอลลาร์เมื่อวานเนี่ยที่เรียกได้ว่า High Performance มากๆนะครับ แข็งค่าขึ้นมากๆ แล้วเดี๋ยวประเด็นต่อไปเนี่ยเราจะมาคุยกันว่าทำไม ยู เอส ดอลลาร์ในวันนี้ถึง ปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับสกุลเงินปอนด์นะครับ ผมยังแนะนำนะวันนี้ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจนะครับสำหรับสกุลเงินปอนด์ให้เราติดตามกันอยู่นะครับในช่วงบ่ายวันนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขในด้านของภาค แรงงานแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงจำนวนผู้ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ แล้วก็ตัวดัชนีรายได้นั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ ราคาเนี่ยค่อนข้างผันผวนได้ตลอดบ่ายนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ บี โอ อี ด้วยนะครับ ก็ให้ติดตามกันนะว่าเขาจะ ปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งที่ห้าติดต่อกันหรือไม่นะตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับสำหรับประเด็นของปอนด์มีมีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาเรามาดูตัวที่ทำให้ตลาดเรียกว่าผันผวนกันดีกว่านะครับนะผันผวนไปอย่างมากเลย ต้องบอกก่อนเลยว่า background เนี่ยมันมาจาก สภาวะเงินเฟ้อหรือว่าตัวเลข ซี พี ไอ ที่ประกาศออกมาวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับคือ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง มากกว่าคาดการณ์แล้วก็มากกว่าครั้งก่อนๆด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนักลงทุนเนี่ยเขามองว่า ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันควรจะสิ้นสุดไปที่ประมาณ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ควรจะ peak มากไปกว่านี้แล้วนะครับ แต่ว่ามันดันออกมาแย่ลงนะครับ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความวิตกกังวลว่า มีโอกาสที่เฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าตอนแรกเกรงไว้ว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้เริ่มมีเขาเรียกว่าอีกกระแสหนึ่งแล้วว่าอาจจะปรับขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เลยส่งผลให้ มีความเป็นไปได้ที่ถ้าเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆแบบนี้เนี่ยอาจจะเกิด สัญญาณสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ แล้วก็ความกังวลต่างๆเนี่ยมันก็เลย เข้ามาสู่ตลาดที่เรากำลังเทรดกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะหนึ่งเลยนะครับทองคำนะก็โดนเทขายอย่างหนักนะเรียกได้ว่าลงมาประมาณ หกสิบ เหรียญได้นะครับ เมื่อวานจากที่ปรับตัวลงมานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกราฟให้ดูครับเมื่อวาน ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเหรียญเลยนะครับนะถ้าเราอัปเดตตอนเช้านะครับ อัปเดตตอนเช้าเนี่ยลงมาเยอะมากๆจาก หนึ่งแปดเจ็ดแปด ถึง หนึ่งแปดศูนย์แปด เลยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับที่ได้รับผลกระทบเช่นกันเนี่ยก็ ตลาดหุ้น Wall Street ครับก็เรียกได้ว่า <coughs> ปรับตัวลงมาทำ new low ในรอบปีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะครับหรือว่า NASDAQ รวมทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ด้วยนะครับ ส่วนสกุลเงินนะครับที่ cross ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเรียกได้ว่าได้รับผลกระทบกระทบเช่นกันนะครับ อย่างยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยก็เรียกได้ปรับตัวมาตั้งแต่วันวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับนะอันนี้ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันกลับมาแข็งค่าขึ้นนั่นเองนะครับ และ อีกตัวหนึ่งครับก็คือเป็นตัวคริปโตเคอเรนซีซึ่งเดี๋ยวคุณหนุ่มเนี่ยจะมีรายละเอียดนะครับที่จะมา บรรยายให้ฟังวันนี้นะครับว่าเอ๊ะมันส่งผลยังไงบ้างทำไมตลาดคริปโตถึงติดลบเยอะขนาดนี้นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอ อัปเดตอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของสกุลเงินเยนนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าสกุลเงินเยนเนี่ยในภาพรวมเนี่ยก็ยังคงอ่อนค่าลงอยู่นะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เนื่องจาก นโยบายการเงินของ บี โอ เจ เองนะครับแล้วก็การแข็งค่าของ ยู เอส ดอลลาร์เองทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการตัดสินใจนะครับเกี่ยวกับการปรับขึ้น อัตราดอกเบี้ยของทาง บี โอ เจ นะครับเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะมีแนวโน้มในการปรับขึ้นหรือว่าคงดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเชื่อว่านี้น่าจะส่งผลต่อตัว Japan Yen ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโอเคส่วนราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเองก็ ยังไม่ไปไหนนะครับยังคงติดแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่นะครับสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างมีความผันผวนในช่วงนี้นะครับก็วิ่งเป็นไซด์เวย์ไปมานะครับสาเหตุก็คือปัจจัยเนี่ยมันมีทั้งปัจจัยด้านบวกแล้วก็ด้านลบต่อราคาน้ำมันนะครับหลักๆเนี่ยถ้าจะทำให้น้ำมันลงได้เนี่ยตอนนี้ก็น่าจะเป็นการพูดคุยของคุณไบเดนกับทาง โอเปก นะครับรวมถึงการเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็ในเรื่องของ การล็อกดาวน์เพิ่มเติมของเซี่ยงไฮ้นะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยที่ผลักดันราคาน้ำมันให้ปรับตัวลงมาได้แต่การที่ราคาน้ำมันจะขึ้นนะครับก็เป็นในทางตรงข้ามก็คือ โอเปก ไม่ยอมเพิ่มกำลังการผลิตนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัวนะครับที่มันเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆหรือว่าการเปิดเมืองต่างๆนะครับที่ทำให้ความต้องการใช้น้ำมันมันมากขึ้นแต่การผลิตไม่เพียงพอเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ ผลักดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นได้นั่นเอง นะครับโอเคสำหรับวันนี้ข่าวของผมมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้คุณหนุ่มได้พูดคุยเกี่ยวกับตลาดคริปโตเคอเรนซีต่อครับ
โอเค ขอบคุณคุณปื้มด้วยนะครับ ก็มาอัปเดตทางฝั่งของตลาดคริปโตนะครับ ตอนนี้นะครับ Bitcoin นะครับนะเมื่อเทียบกับรายสัปดาห์นะครับลดลงมาอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะครับจากราคาสูงสุดนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เหรียญแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วคาดว่าน่าจะ ลดลงไปอีกนะครับ ตอนนี้นะครับมูลค่าหรือว่า Market Cap ของ ของ Bitcoin นะครับ ตอนนี้นะครับลดลงไปกว่า สองแสน ล้านแล้วนะครับเรียบเรียบร้อยนั้น สองแสน ล้านบาทนะครับ แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดเราดูใน Crypto Bubble นะครับ เราจะสังเกตว่า ทุกตัวนะทุกตัวมีการไม่อ่าตัว Bubble ตัวนี้นะครับ รวมมันรวม มันรวมทั้งราคานะครับ แล้วก็ Market Cap ไว้ในนั้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะก็คือ Bitcoin นะครับนะก็จะมีการปรับตัวลดลงเหมือนกัน แต่ตัวอื่นก็ไม่แพ้กันนะครับนะ อี ที เอช นะครับ มีการปรับตัวลดลง สามสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอื่นนะไม่ชิบะนะครับ บี เอ็น บี นะครับ มีการปรับตัวลดลง ตัวที่ยังสามารถคงสถานะ stable ได้อยู่นะครับ ก็จะเป็นพวกที่เอามาเทียบนะเอามาเทียบกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เช่น ยู เอส ดี ซี นะครับ ยู เอส ดี ที นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตลาดคริปโตตอนนี้นะครับ อาการน่าเป็นห่วงมากนะครับ แต่ไม่ได้น่าเป็นห่วงเพราะเฉพาะ ตลาดคริปโตนะครับ ตลาดหุ้นอเมริกาก็เหมือนกันนะครับ นี่เป็นภาพของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ หุ้น tech นะหุ้น tech นะแดงทั้งแผงเลยนะครับ โดยโดยที่เอ่อ เปอร์เซ็นต์เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเขานักวิเคราะห์คาดกันว่านะครับแม้ไม่ว่าจะเป็นตลาดของคริปโตหรือว่าตลาดหุ้นนะครับที่มีการปรับตัวลดลงในระดับนี้นะครับ แล้วก็ตลาดของพันธบัตรด้วยนะครับนะตอนนี้นะครับผลตอบแทนของพันธบัตรอเมริกานะครับระดับ สิบ ปีเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่ทำให้ตลาดลงมาแม้กระทั่งทองคำนะครับทองคำก็มีการปรับตัวลดลงมาเช่นกันนะครับตอนนี้นะครับนะจาก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับลดลงมาอย่างรุนแรงเมื่อวานนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ประมาณการได้ว่าตอนนี้นะครับนักลงทุนหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆนะครับ ต้องการที่จะถือเงินสดไว้นะครับแล้วก็เตรียมตัวนะที่จะ action นะ action ตาม ตามนโยบายที่จะกำลังจะประกาศนะครับจาก ธนาคารกลางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางของ ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับธนาคารกลางของอังกฤษนะครับแล้วก็ธนาคารกลางของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับสามวันหลังจากนี้นะครับพุธพฤหัสศุกร์นะครับก็จะมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างรุนแรงนะจากนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางต่างๆนั่นเองนะครับเพราะนั้นนะแนะนำว่าให้ระวังตัวให้ดีนะครับผมโอเคนะสำหรับการสรุปข่าวจาก ATFX ครับมีฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ